ความรักคนวันเสาร์นะคะ ความรักของคนวันเสาร์เป็นยังไงกันบ้าง มั่นใจชัดเจนแล้ว ตัวเลือกที่เยอะแยะมากมายที่ผ่านเข้าไป ผ่านเข้ามา รู้แล้วว่าคุณไม่เหมือนใคร รู้แล้วว่ามั่นใจเลยคือคุณวันเสาร์ คุณวันเสาร์คุณเป็นคนที่โคตรเด็ดขาดเลย ไม่เอาคือไม่เอา ตัดจบ รักษาสัจจะเป็นสำคัญ ยิ่งชีพ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ เขาอยากจะเข้ามาง้อ อยากจะเข้ามาโอนอ่อน อยากจะเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีๆให้ เขาคนนั้นคิดมากเครียดกลัวคุณไม่เอาเขา เขาเนี่ยกับคุณถ้าเคยอยู่เป็นครอบครัวกัน หรือถ้ายังไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวกัน คือเขาตัดสินใจเขามั่นใจแล้วว่า คุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ คุณนี่แหละคือคนที่อยากจะอยู่ร่วมกัน ฉันสามีภรรยา ฉันคู่รัก อยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน อยู่ไปจนแก่เฒ่ามีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เขาเชื่อมั่นแล้วว่าคุณเนี่ยคือรักแท้ คุณเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าจะรักใครเล่นๆ คือคุณเป็นคนที่รักคนยาก รักใครแล้วรักจริง รักที่หมายมั่นปั้นมือให้เป็นแบบอนาคตอยู่ด้วยกัน แก่เฒ่าไปด้วยกัน สร้างอนาคตไปด้วยกัน เขาคนนี้มั่นใจว่าเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ แม้เขาจะเป็นคนที่ปากกับใจที่ไม่ค่อยที่จะตรงกันเท่าไหร่ หรือว่าโอเค ขวานผ่าซาก พูดจาไม่ไพเราะ นิ่งเงียบนิ่งงัน ขี้เก๊กขี้ฟอร์ม มั่นใจในตัวเองสูง ไม่อยากที่จะง้อคุณมากมายสักเท่าไหร่ แต่คนที่เขาอะเชื่อใจว่าคุณคือบั้นปลายของชีวิตก็คือคุณวันเสาร์ ในความที่เงียบหายกันไปบางคนถึงกับปฏิบัติธรรมเลยทีเดียว บางคนสวดมนต์อ้อนวอนขอพรจากพระ บางคนปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน หรือคุณวันเสาร์เองก็ได้ที่ยิ่งแบบเงียบไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้พักผ่อนมากขึ้น ต่างคนต่างปล่อยให้ปัญหามันคาราคาซังอยู่ ซึ่งไม่ได้จัดการอะไร ต่างคนต่างมาโฟกัสที่สมาธิของตัวเอง มาใส่ใจกับเรื่องราวของตัวเอง มาพักผ่อนอยู่กับลมหายใจของตัวเอง เขาและเราตอนที่ห่างหายกันไปรู้สึกคิดถึง รู้สึกว่าโดดเดี่ยว รู้สึกว่าอยากจะกลับมาฝ่าฟัน แม้ว่ารักครั้งนี้นะคะ กับคนวันเสาร์เนี่ย มันจะเป็นความรักที่เหนื่อยเหลือเกิน บางคนบล็อกกัน ก็อยากจะคลายบล็อก มีการบล็อกกันเกิดขึ้น มีการแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ คือยอมหักไม่ยอมงอ แต่เชื่อมั่น 1,000,000% ว่าความรักของคนวันเสาร์ยังจะมีการที่ยังไม่ปล่อยมือ ยังจะมาสู้ แม้มันจะเหนื่อย แต่เขายินดีที่จะสู้ปกป้องความรักของเขาในครั้งนี้ การจบการจากกันไป การจบมันหมายความว่ามันจบประเด็นปัญหา มันจบเรื่องราวร้ายๆ มันจะได้รับการสะสาง มันจะได้รับการพัฒนาต่อ แต่ขอให้ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้กัน อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่มันจะนำสู่ไปหาหนทางที่มันชัดเจนมากขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการ